สวัสดีครับ GOKU นะครับจาก ByteDance นะครับค่ายทางจีนอีกแล้วนะครับ ได้ปล่อยนะครับตัว GOKU นะฮะซึ่งจะเป็นตัวสร้าง text to video text to image นะครับ น่าจะมาชนกับทาง OpenAI นะครับที่เป็นเรื่องของตัวสร้างวิดีโอนะฮะตัว Sora AI นั่นเองนะครับผมนี่ครับลองมาดูครับผมวันนี้ยังไม่ได้ปล่อยให้ใช้นะครับ แต่ว่ามีหน้าเว็บที่เราสามารถเข้าไปดูนะครับว่าวันนี้เนี่ยฮะมีการแนะนำตัว GOKU AI by ByteDance ออกมานะครับ เว็บไซต์เข้าไปอ่านได้ต่อนะฮะที่ bytedancegoku.com นะครับผมนะฮะอันนี้แตกต่างยังไงนะครับ หลักๆเขาบอกว่าเป็น Stream Based Video Generative Model นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยวิดีโอที่เราจะเห็นทั่วไปจะเป็นเรื่องของการที่จากการสร้างภาพนะครับที่มีการแตกออกมาเป็นแบบเป็นจุดพิกเซลแล้วก็ประกอบขึ้นมาใหม่นะฮะซึ่งตัวนี้เองก็จะใช้ให้เกิด Memory ในการคำนวณน้อยลงคิดเป็นแบบ frame by frame นะครับ ก็อาจจะทำให้เรื่องของการสร้างวิดีโอขึ้นมาเนี่ยมีความ smooth ขึ้นอย่างตัวอย่างนี้นะครับผมนะฮะนี่ฮะเขาก็มีการบอกว่าใช้วิธีแบบไหนฮะมีการ train โมเดลอย่างไรนะครับผม อันนี้ก็มีตัวอย่างแต่ยังไม่ได้ปล่อยให้เราเข้าไปใช้นะครับนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างจากที่เขาสร้างขึ้นมานะฮะน่าจะเอาไปใช้เรื่องของการทำทางด้านการตลาดนะครับ เรื่องของการขายสินค้าอย่างนี้เป็นต้นนะฮะนี่ฮะสามารถสร้างภาพคนแล้วก็พูดออกมานะครับทำเหมือนกับคนจริงๆอย่างนี้นะครับผมอันนี้ก็มีความชัดเจนขึ้นมานะฮะหรือว่าจะเอา Product ไปเป็นวิดีโอนะฮะเรามีรองเท้ากระเป๋าเสื้อผ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะก็เอารูปเนี่ยครับให้เขาสร้างนะครับเป็นโฆษณาวิดีโอขึ้นมาได้เลยนะครับนี่ฮะตัวอย่างเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมหรืออย่างนี้ฮะเอา Product กับคนนะฮะเข้าไปใส่ก็มีแต่รูป Product เอาไปใส่ในคนให้นะครับ มีเสื้อนะฮะใส่พี่นางแบบให้นะครับ มีอะไรต่างๆเนี่ยครับก็คือเขาจะสร้างขึ้นมานะฮะอันนี้คือสิ่งที่เขาโชว์ให้ดูนะครับ แล้วก็เป็นในมุมของทางด้านการโฆษณานะฮะเสนอโฆษณาเช่น ขายอาหารฟาสต์ฟู้ดนะฮะอย่างนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องของแฟชั่นเสื้อผ้านะฮะของใช้ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาหารอย่างเงี้ยครับหรือว่าจะเป็นเครื่องสำอางเป็นต้นนะครับผมนี่นะครับ ก็จะเป็นไอเดียนะฮะที่กำลังจะเข้ามานะครับ GOKU AI จากทาง ByteDance นะครับ